เอิร์ธ666 ลอสแองเจลิส
ทำไมเราต้องอ้อมมาอีกโลกคู่ขนานด้วย
โลกหลายใบได้หายไปแล้วเสาเวทก็กำลังพังทลายทำให้ผมต้องเหนื่อยแบบนี้ผมเลยพาเข้าแดนชำระบาปไม่ได้แต่ไม่ต้องห่วงนะพี่โชคดีหน่อยผมรู้จักคนเยอะ
โอ้คุณต้องชอบเธอแน่อยากให้ทำอะไรก็ทำหมด
ดีใจที่ได้เจอนายเสมอลูซี่ ได้เวลาแล้ว
ขอโทษนะสาวๆดูเหมือนไม่ได้มีแค่คุณที่ต้องการผมแล้วเจอกันใหม่ จอห์นนี่ <laughs> ก็อยากบอกนะว่าดีใจที่เจอนายบนโลกฉันข้างนอกคลับฉันแต่ไม่วะ <laughs> ไงจ๊ะ เราคงไม่เคยเจอกันผมลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์
ลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์ที่เป็น
ปีศาจไงใช่คนนั้นแหละบอกผมสิ ว่าคุณต้องการอะไร
ฉันอยากได้พ่อฉันคืนมา
เรื่องพ่อนี่เองทำไมไม่พูดตรงๆ
นี่ฉันไม่รู้ว่าที่โลกของนายมีโอลิเวอร์ควีนหรือเปล่านะแต่ในโลกของเราเขาสละทิ้งกายเนื้อไปแล้ว
การเชิญวิญญาณกลับ blah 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 โลกกำลังดับสิ้นอยู่ในไบเบิลทั้งนั้นจอห์น โอเคก็ได้ที่ฉันยอมช่วยเพราะติดหนี้เรื่องเมส
ใช่ติดหนี้อยู่
คุณทำผมนึกถึงพี่ชายนะสูงผิวเข้มและเหม็นขี้หน้าผม
จะช่วยหรือไม่ช่วย
โอ้เอ็นดู ปีศาจมักจะมองทะลุเงื่อนไขเสมอเอาไพ่นี่ไป ในแดนชำระบาปจะมีเวลาจำกัดเมื่อรูปบนไพ่จางหายไปหมด
วิญญาณของเราก็จะถูกทำลายบลาบลาบลา
และติดในห้วงนิรันดร์ตลอดไปซึ่งไม่แนะนำ ถือว่าเจ้ากันแล้วนะจอห์นคอนสแตนไทน์
<laughs> คอนสแตนตินเว้ย
ยังงั้นเนอะฉันไม่แคร์ ยินดีเสมอที่ได้ทำธุรกิจกับมนุษย์นะ
เขาลืมบอกว่าเราต้องทำไง
เพราะอย่างนั้นเหรอ?